Tavern of Stories โรงดื่มแห่งเรื่องราว ว่ากันว่าโรงดื่มเนี่ยเป็นแหล่งรวมตัวของเรื่องราวการผจญภัยมากมาย จากผู้คนหลากหลายที่มาเลยใช่ไหมล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงดื่มพวกเราที่จะนำเอาเนื้อหานิยาย ที่ทางเราอยากนำเสนอให้กับท่านผู้ฟังมาบอกเล่าผ่านทางรูปแบบของการอ่านออกเสียง ทุกท่านสามารถกดติดตามช่อง Tavern of Story เพื่อรับฟังเรื่องราวของเราต่อไปอย่างใกล้ชิด แต่ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ Time to pour the drink ตอนที่ 10 เด็กสาวผมฟ้า เช้าแล้วเหรอเนี่ย จอมพึมพำพลางใช้มือป้องปากเล็กน้อยในระหว่างที่หาวนอนพลางส่ายหน้าไล่ความมึนงง สมองของเขาค่อยๆเริ่มทำงานในขณะเดียวกันกับที่เขายืนยันกำหนดการของสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในวันนี้ จริงสิระบบ วันนี้เนี่ยช่วงตอน8 โมงการทับซ้อนจะเกิดขึ้นแล้วสินะ เงียบไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ระบบ จอมเปลี่ยนจากคิดในใจเป็นการร้องเรียกหาสิ่งที่เปรียบเสมือนกับเพื่อนคู่กายของเขาตลอดการผจญภัยกว่า100 ปีที่ผ่านมา แต่ทว่าอีกฝั่งนั้นก็ยังคงสงวนท่าทีเงียบเชียบและไม่ได้โต้ตอบอะไร เมื่อเห็นว่าระบบไม่ได้ตอบรับที่เขาเรียกขานแล้ว เด็กหนุ่มผมสั้นจึงได้ส่งเสียงจี๊ดจ๊าดอย่างขัดใจในลำคอพร้อมกับร้องตะโกนขึ้นมา เฮ้ยระบบ จอมลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างแรงด้วยความไม่พอใจที่อีกฝ่ายนั้นไม่ได้ตอบแต่ทว่าหลังจากที่ลุกขึ้นมานั่งบนที่นอนเรียบร้อยแล้วนั้น มือของเขาก็กลับไปสัมผัสโดนอะไรบางอย่างที่เขาเชื่อว่าไม่น่าจะอยู่บนเตียงเขาได้ เส้นผมสีฟ้า หัวคนอย่างนั้นเหรอ จอมคิดในใจด้วยความงุนงงก่อนที่เขาจะดึงเอาผ้าห่มของตนออกไปอย่างแรงและต้องตกใจไปยิ่งกว่าเดิมเมื่อเขาพบว่าสิ่งที่อยู่ใต้ผ้านั้นคือร่างกายอันเปลือยเปล่าไร้ซึ่งสิ่งใดปกปิดของเด็กสาววัยรุ่นที่ดูอายุน้อยกว่าเขาอยู่เล็กน้อย ผู้ซึ่งกำลังนอนหลับไหลและหันหน้าให้กับเขาอยู่อย่างไม่ได้สติด้วยสีหน้าท่าทีไร้ซึ่งความกังวลใดๆผิวพรรณเรียบเนียนขาวอมชมพู ใบหน้าเรียวสวยเกินกว่าที่เขาจะสามารถจินตนาการได้หรือแม้กระทั่งริมฝีปากที่ได้รูปนั้นล้วนแล้วแต่ทำให้จอมไม่สามารถละสายตาจากเธอได้ เส้นผมตรงยาวสลวยที่ค่อยๆไล่ลงไปถึงบริเวณเอวของเธอนั้น ดูเหมือนกับเส้นผมของมนุษย์ทั่วไปโดยไม่มีผิด จะแตกต่างก็ตรงแค่สีของเส้นผมนั้นกลับเป็นสีในคลื่นความถี่ที่มนุษย์ทั่วไปไม่มีทางมองเห็น ถ้าใช้แค่สายตาคนที่ไม่มีพลังเวทมองแล้วล่ะก็ จะมองเห็นเป็นแค่สีฟ้าอ่อนเหมือนท้องนภาเพียงเท่านั้น ฝันไปสินะ จอมพึมพำเบาๆพลางพยายามตั้งสติอย่างช้าๆ บางทีเขาอาจจะอ้างว้างหลังจากการที่ห่างเหินการมีหญิงสาวคู่กายมานานเกินไป นี่เราต้องฝันไปแน่ๆเลย ในระหว่างที่จอมกำลังหลับตาพยายามสูดลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆอยู่นั่นเอง เด็กสาวร่างเปลือยเปล่าที่นอนหลับอยู่บนเตียงข้างกายกับเขาก็ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาช้าๆสายตาของเธอค่อยๆหันไปมองซ้ายขวาราวกับคนเพิ่งตื่น ก่อนที่จะหันกลับมาจดจ้องที่ร่างของเด็กหนุ่มตรงหน้าเธออย่างเต็มตา หากแต่เพียงว่าแทนที่เธอจะกรีดร้องตกใจที่ตนเองตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่ไม่คุ้นชินแล้ว สีหน้าของเธอนั้นกลับไม่ได้มีท่าทีตื่นตระหนกตกใจกับสถานการณ์รอบตัวของเธอแต่อย่างใด มิหนำซ้ำกลับมีลักษณะที่ค่อยๆแดงระเรื่อขึ้นมาด้วยความเขินอายซะด้วยซ้ำ เสียงเล็กๆที่ไพเราะและชวนฝันราวกับเทพธิดาของเด็กสาวตรงหน้าจอมนั้นทำให้ร่างกายของเด็กหนุ่มแข็งทื่อไปทั้งตัวอย่างทำอะไรไม่ถูก ในขณะที่เธอค่อยๆเบือนหน้าหนีไปทางอื่นอย่างไม่กล้าที่จะสบตากับเด็กหนุ่ม ที่ได้แต่จ้องมองเธออยู่เงียบๆโดยไม่กระพริบสายตา นาย เด็กสาวปริศนาตรงหน้าจอมเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ในขณะที่เธอพยายามรวบรวมความกล้าในการที่จะสบตากับจอมอีกครั้ง นาย คิดเป็นแต่เรื่องอกุศลนะ ไอ้จอมมารโรคจิต ฮะ เราเพิ่งมีร่างกายได้ไม่ถึงวันก็คิดแต่จะ อย่างเดียวเลย แล้วก็คงจะ ต่อด้วย แล้วก็จากนั้นก็สินะ นายนี่มันเป็นจอมมารที่ไร้ยางอายที่สุดเลย เสียงของเด็กสาวร่างบางถูกเปล่งออกมารัวๆด้วยความรวดเร็วประหนึ่งสายฟ้าแลบ พร้อมกันกับที่รอยยิ้มมุมปากที่ค่อยๆเผยขึ้นมา จากการที่ได้หลอกให้เด็กหนุ่มหลงกลเชื่อ และจากทั้งคำพูดและการพูดจาของเธอแบบนี้นี่เอง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้จอมรับรู้ได้ทันทีว่าเด็กสาวที่นอนอยู่ตรงหน้าเขานั้น แท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ เล่นอะไรของเธอวะเนี่ยอย่าระบบตัวแสบ โธ่ นึกงงอยู่นานว่าใคร ที่แท้ก็เป็นเธอนี่เอง จอมบ่นพึมพำพลางถอนหายใจอย่างโล่งอก ปนกับไม่พอใจเล็กน้อยที่เขาโดนแกล้งหลอก ก่อนที่จะใช้ด้านหลังข้อนิ้วของเขาเคาะลงบนศีรษะของเด็กสาวผมฟ้าตรงหน้าอย่างจัง แต่ทว่าแทนที่เด็กหนุ่มจะได้ยินเสียงร้องโอดโอยของอีกฝั่งนั้น เสียงร้องเดียวที่ดังออกมาจากห้องนอนของเขากลับเป็นเสียงของตัวจอมเอง ที่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดราวกับโดนไฟช็อต ในขณะที่เขาค่อยๆกุมมือขวาที่บาดเจ็บอยู่เบาๆ อะไรกันวะเนี่ย จอมอุทานพลางจ้องตาเด็กสาวผู้เป็นตัวแทนของระบบตรงหน้าด้วยความงุนงง กะไว้แล้วเชียวว่านายต้องพยายามทำร้ายร่างกายของเราหลังจากที่เรามาอาศัยในร่างมนุษย์แห่งนี้ ดีนะที่เราได้เวทป้องกันเอาไว้นะ เด็กสาวร่างผอมตรงหน้าจอมยิ้มกลับมาด้วยความภาคภูมิใจในการกระทำของตน เอะอะก็เอาแต่ใช้กำลัง นายนี่มันแย่จริงเลยนะ นายจอมทัพ <laughs> เดี๋ยวนะ สรุปว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริง ฉันไม่ได้ฝันไป แล้วเธอก็มาอยู่ในร่างของมนุษย์ตามที่เธอบอกไว้เมื่อคืนอย่างนั้นเหรอ จอมเอ่ยปากถามเด็กสาวตรงหน้าอย่างไม่เชื่อหู ในขณะที่เขาพยายามขยี้ตาตนพร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างเขย่าร่างกายที่เปลือยล่อนจอนของอีกฝั่งตรงข้าม ไม่นะ ไม่จริงใช่ไหม นี่เธอล้อฉันเล่นใช่ไหม ก็แน่นอนสิ นายเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนเอ่ยปากใช้พรข้อสุดท้ายตอนเมื่อคืนที่ผ่านมาน่ะ ลืมสิ่งที่ตัวเองพูดไปแล้วหรือไงฮะ เฮ้อทำอะไรอยู่อะลูก เสียงของชายวัยกลางคนดังขึ้นมาด้วยความตะกุกตะกักเล็กน้อย จากทางประตูห้องนอนของจอม พร้อมกันกับที่พ่อเขาได้แต่จ้องมองดูลูกชายของตนที่กำลังเขย่าเรือนร่างของเด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่กำลังนอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียงร่วมกันกับเขาอยู่ เออพ่อเข้าใจนะว่าลูกเองก็อยู่ในวัยที่มีเรื่องรักๆคล้ายๆ แต่ว่าพากันมาทำอะไรแบบนี้ในบ้านของเราเลยมันก็ ชายวัยกลางคนนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะยิ้มให้กับยอมผู้เป็นลูกชายอย่างเข้าอกเข้าใจ <laughs> เอาเป็นว่าลูกๆทั้งสองเสร็จธุระแล้วก็ลงไปหาพ่อกับแม่ข้างล่างแล้วกันนะ พ่อไม่รบกวนแล้วกัน แล้วก็ไอ้เจ้าจอม อย่าลืมป้องกันด้วยนะเว้ย เดี๋ยวสิพ่อ มันไม่ใช่อย่างที่พ่อคิด เสียงปิดประตูห้องนอนของเด็กหนุ่มดังขึ้นมาพร้อมกันกับที่จอมสัมผัสได้ว่าภาพลักษณ์ที่เขาเคยมีในสายตาของพ่อแม่นั้น ถูกทำลายลงไปอย่างไม่มีชิ้นดี เด็กหนุ่มผมสั้นร้องตะโกนลั่นด้วยความคับแค้นใจ ในขณะที่เขาเอามือกุมหน้าผากอย่างเหลืออด ก่อนที่เขาจะหันกลับมาจ้องตากับระบบในร่างของเด็กสาว ที่ตอนนี้ลุกขึ้นมานั่งอยู่ข้างกายของเขาพร้อมกับตำหนิเธออย่างเสียไม่ได้ ทำอะไรของเธอเนี่ยระบบ ดูสิเธอทำพ่อแม่ฉันเข้าใจผิดหมดแล้วเห็นไหม จอมบ่นอุบอิบกับเด็กสาวด้วยความหงุดหงิดพลางทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ข้างเตียงด้วยความเหนื่อยใจ เฮ้ยให้ตายสิ ทั้งที่ผ่านมาเธอสามารถอ่านใจฉันได้แท้ๆว่าคิดอะไรอยู่ ทำไมจึงได้ทำอะไรให้ฉันต้องลำบากไปตามเช็ดล้างทีหลังแบบนี้เนี่ย อ๋อ นั่นน่ะ เป็นเพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถอ่านใจจอมได้แล้วนะสิ ระบบตอบกลับมาพร้อมกันกับถอนหายใจเบาๆพลางเบือนหน้าหนีเด็กหนุ่ม ร่างกายที่เป็นมนุษย์ของเราอะไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนเมื่อก่อนหรอกนะ ถึงแม้ว่าเราจะดึงเอาพลังงานของจอมมาใช้ในการสร้างกายหยาบที่แข็งแกร่งพอที่จะเก็บรักษาจิตวิญญาณระดับสูงของเราได้ในร่างนี้แล้วอะ แต่ว่ากว่าเราจะสามารถปรับตัวให้สามารถใช้พลังงานเวทมนต์ได้เท่าเดิม สมัยที่เรายังอยู่ภายใต้จิตสำนึกของจอมอะยังอีกยาวไกลเลยล่ะ อย่างนี้เองสินะ จอมกล่าวพลางทำหน้าครุ่นคิดอยู่เงียบๆเพื่อประเมินสถานการณ์ เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอดึงเอาพลังงานของฉันไปใช้ในการสร้างร่างมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นก็แปลว่าตอนนี้ที่พลังของฉันเหลือแค่ระดับคนฟ้าและยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องในตอนนี้เป็นเพราะว่าเอาไปสร้างร่างกายให้เธอสินะ ตอนนี้น่ะสำเร็จไปแล้ว 97% แล้วล่ะ คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นก่อนการทับซ้อนประมาณ 5 นาทีนะ อีก 40 กว่านาทีสินะ ต้องรีบแล้วล่ะ จอมพยักหน้ารับเบาๆ ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นมาสบตากับเด็กสาว ที่กำลังใช้ผ้าห่มสีขาวของเขาคลุมร่างผอมบางที่เปลือยเปล่าของเธออยู่ตรงหน้า พร้อมกับรีบหลบสายตาจากเธออย่างรวดเร็ว เรื่องนั้นอะเอาไว้ก่อนเถอะ ฉันว่าตอนนี้เธอไปหาเสื้อผ้าอะไรสักอย่างมาใส่ก่อนเถอะ ทำไมล่ะ เขินเหรอจอมมาร ระบบกล่าวพลางเอียงตัวเอาใบหน้าของเธอเข้ามาใกล้กันกับจอมด้วยท่าทีกวนอารมณ์ ไม่คิดเลยนะว่าจอมมารผู้มีประสบการณ์ข้ามโลกอย่างนายจะมาเขินกับอะไรแบบนี้นะ เขินก็แย่แล้วอย่าเบือกร่างกายของเธอเป็นมนุษย์ไม่เห็นไงคือนั่งแก้ผ้าอยู่อย่างนี้ทั้งวันมีหวังเป็นหวัดกันพอดี จอมกล่าวในขณะที่ลุกขึ้นมาหยิบเอาเสื้อกันหนาวสีขาวที่เขาไม่ได้ใช้ออกมาจากตู้เสื้อผ้า ปากของเขานั้นค่อยๆพึมพำอะไรบางอย่างเบาๆ แล้วก็นะ รู้จักกันมาตั้ง100 กว่าปีก็ต้องมีความรู้สึกผูกพันเป็นห่วงกันบ้างแล้วนะ นายอยู่ไกลไปนิดนะเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรหรือเปล่าจอม ระบบเอ่ยปากถามด้วยท่าทีสงสัย เปล่านี่เธอหูแว่วไปเองนะ เด็กหนุ่มตอบกลับในขณะที่เขาเดินกลับไปหาระบบก่อนที่จะยื่นเอาเสื้อกันหนาวตัวใหญ่ให้กับเธอสวมเพื่อปิดบังหน้าอก โทษทีนะถ้ามันจะใหญ่เกินไปสำหรับเธอนิดหน่อยอะ ไว้วันหลังค่อยหาเสื้อผ้าที่พอดีตัวกับเธอกว่านี้แล้วกันนะ นายนี่ดูเอาใจใส่คนอื่นดีกว่าที่เราคิดนะเนี่ย ระบบกล่าวพลางพยักหน้าให้ในขณะที่เธอรับเอาเสื้อผ้าที่จอมสรรหามาให้ด้วยความประหลาดใจ โดยปกติแล้วเธอจะรู้ความคิดของเขาทุกอย่างแต่พอเธอมาอยู่ในร่างของมนุษย์ที่ไม่สามารถอ่านใจเขาได้แบบนี้แล้วท่าทีที่เดียวรุนแรงเดียวก็อ่อนโยนของเด็กหนุ่มตรงหน้านั้นก็ทำให้เธอรู้สึกสับสนไปไม่น้อย ขอบคุณนะจอมมาร ไม่ต้องขอบคุณหรอก พอเป็นเธอพูดแล้วฉันรู้สึกแปลกๆจอมกล่าวในขณะที่เขาเตรียมตัวจากห้องเพื่อลงไปหาพ่อกับแม่ที่ชั้นล่าง ตอนเธออยู่ในร่างนี้แล้วเรียกฉันว่าแค่จอมก็พอนะยังไงแล้วนั่นก็เป็นชื่อเล่นของฉันอยู่แล้ว แล้วก็ในฐานะที่เธอเองก็มีร่างของมนุษย์แล้วฉันจะเรียกเธอว่าซิสที่มาจากคำว่า system แล้วกันนะ แบบนั้นเธอโอเคไหม ถ้าจอมคิดว่าเหมาะสมเราเองก็คิดว่ามันเหมาะสมเหมือนกัน ซิดกล่าวพร้อมกับยิ้มให้กับเด็กหนุ่มก่อนที่เธอจะกระโจมเข้ามาเกาะแขนขวาของเขาด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ รีบไปกันเถอะจอมเราไม่ควรปล่อยให้พ่อแม่ของจอมรอพวกเราทั้งสองคนอยู่ด้านล่างนะ <laughs>